สวัสดีครับแฟนเพจบ้านหวย Channel ครับผม ต้องขอ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ท่านที่เอาชุดโต๊ดนะครับ ไปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันผิดเพราะเหตุไรนะครับ ที่จริงนิดเดียวนะครับ ความโลภนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ จะให้ดูระบบคู่คี่ก่อนนะครับ ระบบคู่คี่มันจะมี2ชุดนะครับคู่คี่110หน่วย หมายความว่าในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มันจะมีเลขคู่หรือเลขคี่ปนอย่างไรนะฮะ ขอให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ทำให้งวดที่แล้วผมทำผิดนะครับ ผมทำผิดคือ คู่คี่ไม่ผิดนะ แต่ผมตัดสินใจผิดเองนะครับ ก็เลยทำให้ท่านสมาชิก มีท่านสมาชิกจากลพบุรีนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็ เล่นโต๊ดไปตัวละ200นะผมก็เล่นไปตัว <laughs> หมดไป 30,000 กว่าบาทนะ คือ2ตัวผมไม่เล่นฮะ เล่นชุด3ตัวตรงกับชุดโต๊ดเท่านั้นเองนะครับ นะสาเหตุที่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ก็ยอมรับผิดนะครับ เป็นความผิดพลาดในการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ เรามาดูระบบคู่คี่110หน่วยนะเห็นว่างวดที่1เนี่ยฮะมันได้เลขคี่ทั้ง2สูตรนะฮะ มันก็ออกเลขคี่หมดเลยนะฮะ อันที่ แต่มันไม่เสมอไปนะครับ มันไม่เสมอไปนะครับ บางทีมันก็มีเลขคู่ปนอย่างงวดที่2ก็เลขคี่ทั้งหมดนะทั้ง2ชุดก็จะมีเลขคี่ทั้งหมด งวดที่3นี่มีเลขคู่ทั้ง2ชุดก็จะเป็นเลขคู่หมดนะ งวดที่4นี่นะจะเห็นว่ามันมีเลขคู่ทั้ง2ชุด แต่มันก็มีเลขคู่ปนเลขคี่นะ2 3 7นะครับ2คือเลขคู่3 7คือเลขคี่นะครับ ผมบอกแล้วว่าไม่เสมอไปนะฮะ แต่ถ้าอย่างนี้แน่นอนนะครับถ้าแย้งกันอย่างงวดที่9นี่นะครับ ถ้ามีเลขคู่สูตรเลขคี่สูตรมันต้องมีคู่คี่ปนแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะ ระบบคู่คี่ทั้งหมด130งวดยังไม่เคยหลุดเลย ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ อันนี้ก็นำไปใช้ได้ดีนะครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ 13 14 นี่แย้งกันนะฮะก็จะออกมีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับจะสังเกตนะฮะ แต่ถ้าไม่แย้งกันนะฮะอย่างงวด16เนี่ยเป็นเลขคู่ทั้งหมดมันก็มีคู่ปนคี่ได้นะเลข9เป็นเลขคี่นะครับ หรือ117นี่มีเลขคี่ทั้งสองฝ่ายนะก็จะมีเลขคี่1แล้วมีเลขคู่เข้ามาปนนะครับ แต่ถ้าที่ผมลงสีเหลืองวันนี้ถ้าแย้งกันเมื่อไหร่นะ ฟันธงได้เลยว่ามันต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่แน่นอนนะครับ เช่น19 20 21นะครับ จะให้ดูในปี59นะฮะก็ไม่ผิดนะฮะ ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ใครที่ดูหลายหนแล้วต้องขออภัยนะบางคนยังไม่เคยเข้ามาดูนะมีคนหลายคนที่โทรเข้ามานะ เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณดูและแชร์ด้วยนะกดกระดิ่ง กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ <coughs> เสียงแห้งหน่อย <laughs> วานโดนฝนนะครับ ก็ให้ดูใน5960นะฮะ60งวดที่49นะฮะ ถึง72ไม่ผิดนะฮะ61นะฮะงวด73ถึง งวด96ครับ62งวด97ถึง120นะฮะ ทั้งสองสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะฮะ อันนี้ให้ดูในปี63นะฮะปี63ตั้งแต่งวด121เป็นต้นมานะให้ดูตั้งแต่121นะ อันนี้ผมปริ้นเกินไปนะให้ดูทั้งนี้นะครับ อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดวันที่16กรกฎาคมเนี่ยเราได้เลขคู่ ทั้งคู่นะฮะ เลขคู่ทั้งคู่ทั้งสองสูตรเลยมันก็ออกเลขคู่ทั้งหมดนะ ออกเลขคู่ทั้งหมด286นี่แหละผิดตรงนี้แหละครับผิดตรงนี้ผมผิดตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าผิดยังไงนะฮะ ผมทำไปแล้วครับก็มี เพื่อนที่ลพบุรีนะครับสนใจฝากเล่นโต๊ดนะในเว็บนะครับฝากเล่นโต๊ดในเว็บ เล่นมาตัวละ200แล้วก็สมัครสมาชิกมาด้วยนะครับ ผมก็อยากให้ถูกกว่างวดแรกนะครับ200ก็ได้ 30,000 นะครับอันบาทละ150นะครับ ผมก็ต้องเสียใจด้วยเพราะผมก็เสียเหมือนกันนะฮะ ทำไมจึงเสียเดี๋ยวจะบอกให้ทราบนะครับทำไมจึงทำผิดนะครับ ทั้งที่สูตรไม่เคยผิดเลยนะฮะ อันนี้งวดวันที่ <coughs> 1 สิงหาคมเราได้เลขคี่ทั้งหมดนะเลขคี่ทั้งหมดทั้งสองสูตร มันจะมีเลขอย่างคือต้องมีเลขคี่แน่นอนพูดง่ายๆต้องมีเลขคี่ปนแน่นอนจะเป็นเลขคี่ทั้ง3ตัวหรือไม่นั้น เราไม่ทราบได้นะ เป็นเลขคี่ทั้ง3ตัวหรือไม่เราไม่ทราบได้ ไม่ได้หมายความว่า2สูตรเหมือนกันมันจะเป็นเลขคู่ทั้ง3ตัวเลขคี่ทั้ง3ตัวนะฮะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะอย่างนี้เลขคู่หมดนะฮะ อย่างนี้เลขคี่นะงวด124นี่มีเลขคี่ทั้ง2สูตรมันก็มีเลขคู่ปนเลขคี่ใช่ไหม ตรงนี้ไม่แน่เสมอไปนะครับอย่างกรณีถ้าลงสีเหลืองไว้ที่ต่างกันนี่แน่นอนนะครับจะต้องมีเลขคู่บนเลขคี่แน่นอนนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูที่โพสต์ลงไปนะชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดที่ทำนะฮะ ที่ทำไปให้ดูใน YouTube นะฮะ42 ชุดนะครับ เราใช้ตัวเคลียร์นะฮะ024มา1ตัวแล้วก็ใช้เลข3ตัวมาครบนะครับขาดเลข9นะครับเอามาทำชุดโต๊ดได้ทั้งหมด42ชุดก็ ที่ว่าเพื่อนที่ลพบุรีนะครับฝากเล่นมานะครับฝากเล่นมาแล้วผมก็เล่นชุดนี้นะฮะ เล่นชุดนี้ก็หงายเก่งนะฮะ มันออก26 268นะครับมันจะมีอันนี้มันมีเลขคู่ปนเลขคี่ใช่ไหม ผมใส่เลขคู่ปนเลขคี่เข้าไปนะฮะ HTF นี่ก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะ เลขคู่ก็คือ02468เป็นกลุ่มเลขคู่และเลขกลุ่มเลขคี่ก็คือ13579นะครับ13579ตรงนี้แหละครับทำให้มันผิดเพราะอะไรฮะเพราะมันไม่ออกคู่คี่ไง มันออกคู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ เดิมผมทำที่จริงมันก็ลดลงไปแค่3ชุดเองนะฮะความโลภของเรานะ ถ้าเราไม่ใส่กลุ่มเลขคี่เข้าไปนะฮะใส่02468อย่างเดียวนะครับ แล้วก็024ตัวเคลียร์ตัววิ่งเนี่ยมาตัวและชุดเดิมนะฮะ มันจะได้45ชุดก็ถูกนะฮะ ตอนแรกผมไม่ได้ดูว่า45ชุดกับ40นึกว่ามันจะลดลงไปได้เยอะฮะแต่มันก็ลดแค่จาก45เหลือ42ก็ทำให้เราเสียเงินนะฮะ เราเสียเงินนะครับ แต่ในกลุ่ม ดวงมหาลาภผมไม่ได้ตัดนะผมทำไปทีแรกนะฮะไม่ได้เอาเลขคี่มาตัดเขาก็ถูกนะ ก็มีถูกโต๊ดนะครับแต่ตรงนั้นผิด นะตรงผิด เพราะว่าก็เอาเลขคี่เข้ามาตัดเพื่อจะให้มันน้อยลงนะชุดตรงนะครับ อันนี้นะครับผมก็เล่นไปชุดนี้เช่นเดียวกับ คุณที่ฝากมาจากลพบุรีนะครับ42ชุดตัวละ200นะผมก็เพิ่มเป็นตัวละ400นะก็ไปเล่น3ตัวอีกนะ โดยทิ้งชุดนี้ไปเลยนะฮะถ้าเอาชุดนี้ก็คงถูกนะผมก็เสียใจด้วยนะฮะ อันนี้มาดูที่โพสต์ไปชุด สมาร์ทโต๊ดนะฮะสมาร์ทโต๊ดผมใช้ ระบบ ตัดใหม่ผมใช้ระบบตัดแนวใหม่ที่ว่าตัดเยอะมากนะครับ คือชุดโต๊ดสมาร์ทโต๊ดเนี่ยผมจะไม่เอาตัวคลี่ตัวเคลียร์เข้ามาเคลียร์นะฮะ เราจะใช้ชุดโต๊ดมาตรฐาน120ตัวนะฮะชุดโต๊ดมาตรฐาน120ตัวซึ่งเคยโพสต์ไปแล้วว่า ถ้าหากว่ามันไม่ออกเบิ้ลหามนะครับ ไม่ออกเบิ้ลมันจะอยู่ใน120ตัวนี้แน่นอนนะครับชุดโต๊ดเอาเลข10ตัวมาทำนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ นะฮะ ผมจะเรียงจากต่ำมาหาสูงฮะ0 1 2 3 4 6 7 8 9นะครับถ้ามาทำชุดโต๊ดนะมันได้ทั้งหมด120ชุดที่เคยอธิบายให้ฟังแล้วนะฮะ ผมโดยใช้เพราะชุดนี้เป็นตัวตั้งนะฮะแล้วตัดด้วยระบบ3ตัวมาไม่ครบนะฮะ โดยไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ มันจะเหลือชุด smart โต๊ดผมเรียก smart โต๊ดนะโต๊ดอัจฉริยะนะครับ เหลือ31ชุด โดยชุดนี้ผมก็เล่นด้วยนะฮะ มันก็มี269ข้ามไปเลยนะฮะข้ามไปเลย ถามว่าทำไมจึงข้ามไปนะครับมันตัวที่นำมาตัดนั้นมันผิดไปสูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะตัวที่นำมาตัด อยู่ไหนเอ่ย นี่ เสียดายมากเลยนะครับ ตัวที่นำมาตัด smart โต๊ดเนี่ยมันเยอะนะฮะที่ผมบอกเนี่ยมันหลุดไปตัวเดียวครับ268นี่ครับ ไอตัวนี้แหละครับทำพิษ ไม่งั้นเจ้าก็จะถูกทั้ง smart โต๊ดทั้งเต็งนะฮะทั้งเต็ง3ตัวสุดซอยก็หลุดนะฮะเพราะว่าเอาระบบเลขคี่ไปเคลียร์นะครับ ครับวันนี้ผมก็ทำใหม่ไม่เข็ดนะครับหวังว่ามันจะไม่หลุด ไอ้ smart โต๊ดเนี่ย คือ smart โต๊ดเราทำจากชุดโต๊ดมาตรฐานไง ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วชุดโต๊ดมาตรฐานเราชุดนี้เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วตัดด้วยระบบ3ตัวมาไม่ครบอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้า3ตัวมาไม่ครบเอาอยู่นี่มันจะต้องถูกแน่นอน อันนี้ผมลองไปลบ268ออกนะฮะ ลบ268ตัวตัดออกนะฮะ มันก็จะได้ชุดโต๊ด smart โต๊ด เนี่ยเมื่อกี้ผมลองลบดูนะฮะ นี่ ไอ้ที่ลงให้ดูใน YouTube มัน31ชุดใช่ไหมครับ31ชุด ผมก็ใส่ไปชุดละ300ฮะนี้ ถ้าถูกมาก็คือวันงวดนี้นะผมไม่เล่น2ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างนะ เล่น3ตัวก็เล่นโต๊ดอย่างเดียวเลยนะครับ หวังว่ามันจะถูกนะฮะ แต่ก็ความพลาดพลั้งนะครับความผิดเกิดจากผมเองนะครับโดยเอาระบบคู่คี่ก็มาตัด แต่ smart โต๊ดนี่หลุดเพราะว่า ตัวเคลียร์มันตัวตัดมันหลุดนะฮะที่ให้เรียนให้ทราบแล้วเมื่อกี้นี้ ตัวตัดมันดันมี268อยู่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับอันนี้ผมลองรับลบ268ออกไปนะครับแล้วเอาเข้ามาเข้าโปรแกรมใหม่นะฮะ โดยลบ268ออกไปตัวมันจะเหลือ34ชุดนะฮะ มันก็ถูกนะฮะ แต่เราก็จริงๆแล้วเราไม่ทราบว่าเลขมันจะออกอะไรนะ ผมตัด268ออกไปนะฮะโดยเอามาทำลองทำให้ท่านดูนะฮะว่ามันผิดเพราะอะไรนะฮะ ผมเข้าโปรแกรมใหม่นะโดยผมลบ268ออกไปนะฮะแล้วเอาชุดนี้เข้าไปเคลียร์ทั้งหมดนะฮะ โดยลบตัวหลุดออกไปนะ268มันจะได้ smart โต๊ด34ชุดที่จริงหายไปแค่2ชุดเองนะ แต่อย่างว่าเราก็ไม่รู้มันจะออก268นะ286 286นะ ถ้าเอา268ชุดตัดออกไปนะครับมาไม่ครบออกไปมันก็จะเหลือ34ชุดถูกเลยนะครับ อันนี้ก็หวังว่างวดหน้ามันจะถูก ครับอันนี้ก็คือสาเหตุนะครับสาเหตุที่ทำไมจึงผิดนะครับ ในชุดโต๊ดแบบเดิมนั้นนะครับที่ผิดเพราะว่าผมดันเอา ตัว เคลียร์เป็นเลขคี่เข้าไปนะฮะ ถ้าเราไม่ใส่เลขคี่เข้าไปนะฮะ นี่ผมใส่เลขคี่ตรงนี้เข้าไปนะฮะ เพื่อจะหวังว่าให้มันน้อยลงนะครับ เอา1 3 5 7 9คือใน3ตัวเนี่ยหวยจริงๆแล้วส่วนมากมันก็จะมีเลขคู่ปนเลขคี่ใช่ไหมแต่งวดนี้มันดันเป็นเลขคู่หมดนะ ถ้าเราไม่เอาเลขคี่ใส่ออกไปนะจริงๆเราก็ไปเชื่อเพื่อนด้วยว่าของเพื่อนเขาก็ไม่เคยผิดนะเขาได้ระบบคู่คี่ก็ได้เลขคี่นะ แต่มันก็อย่างว่านะเราก็อยากให้มันน้อยลงนะครับ ถ้าเราใส่แต่เลขคู่0 2 4 6 8อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไว้คงเดิมนะฮะตัวนี้ไว้คงเดิม ผมจะให้ดูนี้นะฮะ เห็นไหมนะเราไม่ใส่เลขคี่เข้าไป1 3 5 7 9เข้าไปตัวนี้คงเดิมนี้คงเดิมนะ มันก็ได้ชุดโต๊ด45ชุดได้268นะครับ เหตุตรงนี้มันผิดเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ทั้งหมดถ้ามีเลขคี่ปนอยู่ตัวนะครับออก267หรืออะไรพวกนี้นะฮะ รวยฮะรวยผมถูก3ตัวตรงด้วยนะฮะ อย่างเงี้ยเนี่ย267เนี่ย นะครับ หรือ278ก็ได้นะฮะแต่นี่ยังว่าเลข7มันอยู่ไปข้างหน้านะฮะ เลข7ไปอยู่ข้างหน้านะฮะ ครับหรือ236 237อะไรเนี่ย238มันก็ถูกหมดนะฮะเนี่ย เลข7เลข3ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยติดตัวเคลียร์ติดเลข2อยู่พอติดเลข2อยู่ผมก็นึกว่ามันถูกแล้วอ่ะไปดูทำไมมันผิดอ๋อมันผิดเพราะว่าเราใส่เลขคี่ นะครับ โอเคนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้สมาชิกเสียเงินนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้บอกระบบคู่คี่งวดนี้ไปแล้วได้ระบบเลขคี่นะครับ งวดวันที่1 สิงหาคมนะฮะ1 สิงหาคมก็ขึ้นกลางปีแล้วนะครับ งวด1 สิงหาคมระบบคู่คี่ได้เลขคี่นะครับ คี่ทั้ง2สูตรส่วนจะมาเลขคี่ทั้ง3ตัว หรือไม่นั้นนะครับไม่อาจจะทราบได้นะครับไม่อาจจะทราบได้นะครับ แต่3ตัวข้างบนจะต้องติดเลขคี่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel กรุณากดติดตามนะครับกดติดตาม กดระฆังนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าท่านกดกระดิ่งแล้วเนี่ยกระดิ่งก็คือสัญญาณเตือนนะฮะพอผมโพสต์ YouTube ไปเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่โทรศัพท์ของท่านนะครับ เพื่อท่านจะได้ดูนะครับแต่ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะฮะ กดแชร์ไปด้วยนะครับกดแชร์ไปที่ Facebook ของท่านนะครับ เพื่อนของท่านจะได้เห็นด้วย โอเคนะครับขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่1 สิงหาคมสวัสดีครับ